บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวันนี้ครูจะสั่งงานประติมากรรมดูนะ ของพี่ม.6 นะครับ ชิ้นที่3ลูกครูจะให้ทำประติมากรรมนะครับ เมื่อกี้แบบที่1ครูทำเสร็จไปแล้ว ต่อไปนี้ครูจะทำแบบที่2ให้ดูนะ อันนี้ครูใช้ชื่อผลงานว่าความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จ ทำไมมันเป็นความสำเร็จนะครับ เพราะว่าครูเอี่ยมออกแบบคล้ายๆมากับหางปลาไหลความสำเร็จเนี่ยครูคิดว่าเนี่ยการที่คนเรานั้นจะประสบความสำเร็จได้นะครับ ต้องผ่านการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์เยอะแยะมากมายที่เข้ามาในชีวิตนะ กว่าที่จะไปถึงความสำเร็จนั้นมันต้องมีอุปสรรคนะครับ มีอุปสรรคครูก็เลยออกแบบให้เป็นรูปทรงที่มันเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม มาอยู่ด้วยกันนะไอ้ที่มันแหลมๆนี้ครูเปรียบเสมือนเหมือนกับน้ำฝากน้ำที่อุปสรรคที่เราต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้นะครับไอ้แบบนี้ก็เรียกแบบรูปทรงเรขาคณิตส่วนแบบนี้ก็คือแบบรูปทรงอิสระรูปทรงอิสระเนี่ยคล้ายๆเหมือนหางปลาไหลนะครับเหมือนหางปลาไหลนะแล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนำไปสู่ความสำเร็จความสำเร็จก็คือไอ้ที่มันยอดแหลมๆเนี่ยมันสื่อถึงเป้าหมายในชีวิตที่เราต้องผ่านการเรียนรู้อะไรต่างๆเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาลูกทำเนี่ยลูกต้องคำนึงถึงวัสดุเป็นที่ตั้ง ถ้าเกิดว่าทั้งสองแบบนี้ถ้าเวลาใช้วัสดุเนี่ยถ้าครูใช้ดินน้ำมันครูอาจจะเลือกแบบนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าครูไม่มีดินน้ำมันครูจะทำกับโฟมนะครูก็เลยเอาตัวงานเนี่ยให้มันมาสอดคล้องกับวัสดุลูกที่ลูกต้องการจะทำครูก็เลยคิดว่าจะทำแบบนี้นะแบบอันนี้จะทำกับโฟม เพราะว่าครูดูแล้วมันทำง่ายกว่าอันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันดูออกมาสวยกว่าอันนี้แต่ถ้ามันเป็นรูปปั้นดินน้ำมันเนี่ยปั้นให้รูปทรงตรงนี้มันกลมนะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอย่างนี้ถ้าครูลูกจะทำมันให้ลวดเนี่ยเอาลวดสมมติคุยสมมตินะเอาลวดเนี่ยดัดเข้าไปให้เป็นรูปทรงอย่างนี้ก่อน ใส่ลวดไว้เอาไว้ข้างในนะใส่ลวดข้างในมันนี้แล้วก็ดินน้ำมันปอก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 แล้วก็ทำฐานให้มันเป็นวงรีนะครับเป็นวงรีแล้วก็เอาเนี่ยเอาตัวเนี้ยมาตั้งบนฐานนะครับอันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นเหลี่ยมอันนี้กูออกแบบเป็นวงรีอันเนื่องจากว่ามันเป็นเหลี่ยมเนี่ยถ้ามันออกแบบเป็นวงกลมมันจะไม่สวยครูก็เลยคิดว่าจะทำฐานเนี่ยให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแทนนะครับประมาณนี้ลูกนะวิธีทำก็คือเหมือนกันลูกออกแบบไว้ก่อนนะจาก2-3แบบเอาแล้วก็มาเลือกเอาแบบที่เราชอบนะครับต่อไปเนี่ยเวลาครูทำนั้นครูก็เอารูปเนี่ยพาไปร่างบนกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะครับแล้วก็ตัดกระดาษเนี่ยออกมาเป็นรูปนี้เนี่ยออกมาเป็นรูปนี้เลยนะเอากระดาษเหลือใช้ที่เราทำกระดาษ A4 กระดาษอะไรก็ได้ที่ลูกสามารถที่จะเอามาทำเป็นแบบได้แล้วก็เอาไปทาบ เอาทาบลงบนโฟม พอทาบลงบนโฟมนี้ปั๊บครูก็เขียนไปตามเส้นเอาลายที่เราทำแบบไว้ในกระดาษแล้วเพราะว่ามันจะได้ง่าย ถ้าถามว่าลูกจะมาเขียนลงในโฟมทีเดียวเลยได้ไหมได้ครับ มันก็ได้ลูกแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยากหน่อยนึงนะเพราะว่าเรามาทำบนโฟมเนี่ยโฟมมันจะช้ำถ้าเกิดเราเวลาเราไม่ทาสีเนี่ยโฟมมันจะช้ำมันจะออกมาไม่สวยงามนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทาสีเราก็วาดลงไปเลยก็ได้เพราะว่าสีนั้นมันจะมากลบดินสอเราอีกทีนึงนะประมาณนั้น เนี่ยเวลาครูทำครูเขียนไปตามเส้นเอาลายที่เราออกแบบไว้ในข้างบนนะ โอเคเราได้แล้วทีนี้ก็ตัด เวลาตัดก็เอาอะไรมาลองนิดนึง ก็ใช้มีดคัตเตอร์ก็ได้ถ้าลูกไม่มีมีดเหมือนคุณเอานี้ใช้คัตเตอร์นี้ตัดก็ได้แต่ว่าครูมีมีดตัดโฟมโดยเฉพาะนี่มีตัดโฟมนะ มันก็เลยตัดง่ายเอามีดนี้ดีกว่ามันก็ตัดง่ายเลย ถามว่าทำอันเท่าไหนเราดูความเหมาะสมเองครูไม่ได้จำกัดว่างานของเราจะชิ้นใหญ่หรือว่าชิ้นเล็กนะแต่ครูดูที่ความสวยงามเป็นที่ตั้ง ถ้าสวยมากครูเอ็มก็ให้คะแนนมากถ้าสวยน้อยก็ให้คะแนนน้อยว่ากันไปตามเนื้อผ้า ถามว่าจำเป็นไหมต้องทำให้ชิ้นใหญ่ไม่จำเป็นลูกนะครับดูที่ความสวยงามลูกดูความเหมาะสมของมันเพราะว่างานชิ้นนี้ครูไม่ได้เน้นว่าให้มันใหญ่หรือว่าให้มันเล็กลูกแต่ครูเน้นว่าดูแล้วมันรู้เรื่องไหมดูแล้วมันออกมาสวยงามไหมมันตรงประเด็นกับที่เราต้องการจะสื่อไหมอะไรเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นครูอยากให้เราใส่ความคิดเห็นส่วนตัวลงไปด้วยว่าในงานชิ้นนี้เราคิดอะไรแล้วเวลาส่งงานครูเนี่ยก็ถ่ายรูปผลงานถ่ายรูปผลงานปั๊บก็เขียนแนวความคิดใต้ผลงานแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาครูแนบกับผลงานมาเลยนะครับ ครูให้เขียนแนวความคิดด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่เขียนมาเดี๋ยวครูหักคะแนนนะครับครูจะหักคะแนนเธอ ลูกต้องเขียนแนวความคิดมาด้วยว่าลูกคิดอะไรนะแล้วครูก็มาอ่านแนวความคิดของเรา กับงานของเราเนี่ยว่ามันไปด้วยกันไหมถ้ามันไปด้วยกันได้เนี่ยก็โอเคได้คะแนนเยอะถ้ามันอาจจะขัดแย้งนิดๆหน่อยๆครูก็หักคะแนนไป ตามเนื้อผ้าลูกนะครับเพราะฉะนั้นลูกใส่ความคิดเห็นส่วนตัวก็ไปด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ยครูคิดว่าจะไม่ให้มีความคิดสร้างไม่มีแนวความคิดแต่ถ้ามันไม่มีแนวความคิดมันก็ไม่ใช่งานศิลปะเราเลยเพราะฉะนั้นเราอยู่โมกแล้วก็ลองคิดลองทำดู ว่าเราทำได้ไหมอะไรเนี่ย ลูกก็ตัดไปตามเส้น ที่เราวางเอาไว้ในข้างต้น เนี่ยพอตัด ดูก่อนแล้วเราตัดรอบแล้วยังตัดรอบแล้วเราก็แกะออกมา โอเคนี่เราได้แล้วชิ้นงานเรา ต่อไปส่วนที่เหลือนี้เดี๋ยวครูจะทำเป็นฐานมัน กูจะทำเป็นสี่เหลี่ยม เราก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ครูเอ็มกะเอานะไม่ได้วัดจริงแต่ถ้าเป็นความเป็นจริงนั้นลูกต้องวัด มันจะได้เท่ากันและมันจะดอกออกมาสวยงาม โอเคถือว่าได้แล้วแหละ นี่อาครูมันจะเป็นอย่างนี้ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เป็นอย่างนี้ ก็เดี๋ยวครูจะเอาไม้เสียบลูกชิ้น เสียบเข้าไปนี่ไม้เสียบลูกชิ้นไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ก้านมะพร้าวก็ได้อะไรก็ได้ที่เราสามารถจะเสียบลงไปได้นะครับ สอนครูอยู่ไหนเนี่ย นี่ ใช้อันนี้ไม้ก้านมะพร้าวลูกใช้ก้านมะพร้าวเสียบเข้าไป อันนี้ก็เสียบเข้าไป สัก 2-3 อันให้มันอยู่ เนาะแล้วก็ที่เหลือนั้นเว้นไว้สักนิดนึง ส่วนที่เหลือก็เอามาแปะบนโฟมลูก มันขาดไปนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตตัดออกแป๊บเดียว โอเคนี่ลูกวางอย่างนี้ก็ได้หรือวางอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ครูดูความสวยงามของมันนะครูคิดว่าครูวางอย่างนี้ดีกว่ามันจะสวยกว่า ลูกจะวางอย่างนี้ก็ได้เข้าใจจะวางอย่างนี้ก็ได้ดูความสวยงามเอาเอง มันสวยกว่าเนี่ยได้แล้วประติมากรรมสมัยใหม่ของครู เนาะจากนั้นก็ทาสีลูกนะเวลาทาสีก็ถอดมันออกมาก่อนเดี๋ยวเราค่อยเสียบเข้าไปใหม่ถอดออกมาก่อน สีที่ครูจะใช้เนี่ยครูจะใช้สีน้ำเงินต่อไปนี้จะใช้สีน้ำเงินเพราะสีน้ำเงินเนี่ยแสดงถึงความหนักแน่นมั่นคงแข็งแรงนะเพราะว่าความสำเร็จเนี่ยมันต้องมั่นคง มันต้องหนักแน่นเราจะไปถึงตรงนั้นได้นะถ้าไปแบบ หลงเหลงหลงเหลงมันก็ไม่ถึงเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะ ก็บีบสีน้ำเงินเนี่ยลงไป ครูใช้สีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นสีเวลาเราเอามาใช้กับตัวงานของเราเนี่ยลูกต้องคำนึงว่าเนี่ยสีนี้หมายถึงอะไรสีนั้นหมายถึงอะไรแล้วเราเอามาใช้กับชิ้นงานของเราอันนั้นก็มีส่วนประกอบเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ระบายสีก็ได้ครูเห็นก็เอาครับแต่ว่าครูให้คะแนนไม่เยอะแต่ถ้าระบายสีครูเห็นจะให้คะแนนเยอะ นี่ระบายสีน้ำเงิน ระบายไปส่วนที่เราจะตกแต่งเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเราระบายสีน้ำเงินไปก่อน อันนี้เป็นสีอะคริลิกลูกมีสีอะไรก็ใช้สีนั้นสีน้ำก็ระบายได้นะครับแต่มันติดไม่ค่อยดีแต่มันก็ใช้ได้ลูก ถามว่าทาด้านข้างไหมทาด้วยครับให้มันกลมกลืนไปลูก เวลานั้นมันจะได้ออกมาสวยงาม หรือจะไม่ทาก็ได้ ได้เป็นขอให้มีงานส่งครูได้เป็น นะอย่าลืมเรื่องสีเราถ้าเกิดจะใช้สีจริงๆนั้น ก็ให้ดูไปดูด้วยว่าสีนี้หมายถึงอะไรสีนั้นหมายถึงอะไรถามว่าดูที่ไหนดูใน Google จ้ะ เขียนไปเลย ความรู้สึกสีต่างๆ Enter บัมมันก็ขึ้นมาหมดเลยศึกษาเอาเองจ้ะ ด้านนี้ก็เป็นสีน้ำเงินลูกก็ระบายสีน้ำเงินไปหมดเลย ครูรีบทำเนาะเวลามีน้อย ถ้าคิดอะไรไม่ออกปรึกษาครูก็ได้ค่อยเช็ดมาเดี๋ยวครูตอบให้มีเวลาครูตอบกลับไปให้นะครับ ถ้าอยากไม่มีความมั่นใจว่าแบบนี้สวยไหมอันนี้สวยไหมลูกออกแบบมาหลายๆแบบแล้วเดี๋ยวค่อยเช็ดมาปรึกษาครูเดี๋ยวครูตอบไปให้ โอเคได้แล้วฐานมัน เอาตัวงานต่อไปรูปฐาน นี่ฐานมัน จะใช้สีน้ำเงินก็ได้แต่กูไม่เอาแล้วสีน้ำเงินกูจะใช้สีแดงครับ จะได้สีแดงให้มันต้องการให้มันมีสีสัน สักนิดนึงจะใช้สีน้ำเงินทีเดียวเลยก็ได้ก็สวยเหมือนกัน แต่เดี๋ยวครูลองใช้สีแดงดูก่อนว่ามันจะสวยกว่าไหม เวลาเขาทำงานประติมากรรมจริงๆเขาก็ออกแบบอย่างนี้ก่อนออกแบบชิ้นเล็กๆก่อนแล้วก็ค่อยพาไปขยายอ่านจริงไม่ใช่ว่าเขาไปปุ๊บปั๊บก็ไปทำเลยไม่ใช่แต่ก็ต้องออกแบบก่อนนะ เนี่ยครูก็เลยสอนให้เรารู้จักการออกแบบนะครับเผื่อว่าวันข้างหน้าออกแบบบ้านได้บ้านสักหลังหนึ่งก็ออกแบบบ้านก่อนว่าเป็นหน้าตาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ช่างก็จะได้ทำถูก โอเคได้แล้ว นี่กูต้องการให้มันตัดกันสักนิดนึง ต่อไปเราก็เสียบไปที่เราตั้งเอาไว้โอเคนี่ครูก็ได้แล้วประติมากรรม อีกตัวหนึ่ง ไม่รู้สวยไหมได้แล้วแหละเอาความคิดที่เริ่มลูก ประมาณนี้ นั่น ประมาณนั้นลูกโอเค ก็ได้ตามแบบที่เราต้องการ ประมาณนั้นลูกครูขอจบวิดีโอแค่นี้นะ วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์